เดี๋ยวเราพบกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็อยู่กับ Let's Play episode ที่ 14 กันแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง episode นี้เนี่ยผมก็จะทำการสร้าง Creeper Tower นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่ด้านหลังของผมก็คือ Creeper Tower ที่สร้างเสร็จแล้วนั่นเองนะครับถามว่าทำไมผมเริ่มมาแล้วถึงสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็คือตอนที่ผมเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยเกิดไฟล์แบบเกิดอุบัติเหตุไฟล์มันเสียขึ้นมานะครับแล้วก็เลยแบบยังไง อันนี้ผมก็เลยแบบสร้างเสร็จแล้วแล้วก็ไม่มีไฟล์ตัวของเปิดตัวนะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายตรงนี้ละกันนะครับเป็นแบบคร่าวๆแบบสั้นๆ ตรงนี้ก่อนนะไม่ถึงแบบช่วงตรงแรกๆนะครับเพราะว่าตอนไอเนี้ยไอช่วงที่กำลังสร้างเนี่ยอย่างน้อยก็มีแบบยังไงผมกู้มาได้ไม่ใช่กู้มาได้ครับคือถ่ายแล้วมันก็ยังติดอยู่นะครับแต่ว่าไอตอนที่ผมกำลังสร้างไอแถวนี้เนี่ยมันไม่ติดเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมาอธิบายหลักการแล้วก็พูดอะไรนิดนึงก่อนที่จะเข้าในส่วนของการสร้างต่อนั่นเอง นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ผมสร้างไปเนี่ยก็คือเอา hopper เนี่ยมาเรียงกันแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือใช้ hopper เนี่ยให้มันเป็นวงจรแบบนี้นะครับก็คือถ้าสมมติว่ามันตกตรงนี้เนี่ยของ item มัน drop มาตรงนี้เนี่ยมันก็จะไหลเข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้ามาตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้หีบก็ค่อนข้างว่างเปล่านะครับยกเว้นอันนี้ที่มี arrow ตอนนั้นม็อบมันมีสเกลตกลงมาตอนนั้นนั่นเองนะครับแล้วผมก็ได้ทำการปูไอตัวของพื้นฐานตรงนู้นนะครับก็คือไอตรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแรกเลยที่ผมกำลังลาก cursor วาดวาดนะครับก็คือตอนนั้นก็ปูไว้เท่านั้นนั่นเองนะครับแบบต่อเสาไปแล้วก็ปูข้างบนนะครับซึ่งความสูงอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 30 บล็อกนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ spawner ไอตัวของ Creeper Tower ตัวนี้นั่นเองนะครับมาอันนี้แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นวิธีการสร้างที่ผมใช้สร้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าวิธีการสร้างต่อไปเนี่ยผมอยากจะพูดว่า ไอตัวของไอเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะ fail อยู่นั่นเองนะครับก็คือไอเนี่ยเห็นไหมครับว่าม็อบมันไม่เกิดออกมาเลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมแบบลองไปสร้างแบบสร้างจำลองไว้ก่อนนะครับม็อบมันก็เกิดปกตินะครับแต่พอเอามาสร้างจริงมันไม่ติดผมก็เลยแบบงงว่าเอ๊ะทำไมอาจจะเกี่ยวกับเพราะความเรื่องของความสูงของโลกอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้เนี่ย y อุ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยอยู่ดีกด F3 เอ๊ะทำไมกด F3 แล้วอยู่ดีมัน reload all chunk เฉยเลยงงแป๊บสงสัยนิ้วเผลอไปโดนไอ้นี่ครับนิ้วสงสัยไปโดน A ตัว A นะครับนี่อันนี้เห็นไหมครับอันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ a y เท่ากับ 72 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะอยู่ไอ้ตรงนู้นเนี่ยมันจะอยู่ y ประมาณ100เลยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับ อันนี้ก็เห็นนะครับว่าม็อบมันไม่เกิดลงมาแล้วก็ตกมาตายสักครั้งหนึ่งเลยนะครับตามที่เห็นตอนนี้เลยนะครับ ผมก็เลยแบบคิดว่าอาจจะ fail อะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นเองนะครับ อาจจะต้องไปหาในทาง Google อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ว่างแบบเริ่มจะติดสอบใหม่อีกแล้วนะครับ ก็จะไม่ว่างทำคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะแบบยังไง Let's Play เนี่ยผมก็ขอหยุดไว้ก่อนนะครับ พวกรีวิว mod กับรีวิว command อันนี้ผมก็โอเคยังพอมีเวลาว่างทำบ้างนะครับ ก็จะอัพแค่แบบช่วงวันเสาร์อย่างเดียวนะครับ เป็นเวลาประมาณครึ่งเดือนประมาณ1เอ้ยไม่ดิไม่ครึ่งดิประมาณ 1 เดือนเต็มเลยนะครับ ก็คือเดือนนี้เนี่ยตอนนี้มันยังต้นเดือนใช่ไหมเดี๋ยวประมาณเดือนที่8นะผมก็จะเริ่มกลับมาอัพแบบปกติแล้วนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังอัพแบบปกติไม่ได้นะครับ ก็ ขออภัยกันด้วยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเข้าวิธีการสร้างก่อนนะครับก่อนแล้วก็ดูตอนผลสุดท้ายนะมันก็จะ fail แบบตามที่เห็นตามนี้เลยนั่นเองนะครับมา ตอนสุดท้ายก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าวิธีการสร้างกันต่อเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการหยิบน้ำมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการต่อบันไดเรียบร้อยด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ผมได้เพิ่มเติมคือเอา torch มาเพิ่มนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะเอามาปักเพื่อเป็นการกักไม่ให้ monster มันเกิดในระหว่างที่ผมกำลังสร้างนั่นเอง นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับซึ่งพื้นเนี่ยผมจะทำเป็นพื้นขนาดเป็น3นะครับก็คือความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่3แต่ว่ายาวเนี่ยจะเป็นยาว8นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือนับอันนี้เป็นที่1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการวางแบบนี้อีกทีหนึ่งแบบนี้เป็นความรอบข้างให้มันเท่ากันนะให้มันสม่ำเสมอไปแล้วก็ทำการลองวางน้ำอีกรอบหนึ่งไปนะเพื่อที่จะได้ให้รู้ว่าไอตัวส่วนของน้ำเนี่ยมันจะไม่ไหลแบบไหลพรืดลงไปแบบนี้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้น้ำมันจะไหลลงไปนะครับก็คือให้น้ำมันอยู่แค่ตรงนี้แล้วเป็นเพียงพอแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอทำการวางไอ้ตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่วางตรงนี้เสร็จตรงนี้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 แล้วก็วางรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้มันจะได้แบบยังไงเป็นการกักน้ำไม่ให้น้ำมันตกลงไปตรงแบบข้างๆนะครับมาแล้วก็ทำการ วางแบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็จะได้น้ำแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเห็นนะครับว่ามันไม่ได้ตกน้ำมันไม่ได้ตกลงไปนะมันจะอยู่แค่ขอบตรงนี้ไปนะแล้วก็เดี๋ยวผมขอตักน้ำตรงกลางอีกรอบนึงนะครับ2อันนี้เพื่อจะได้เป็น Infinite Water นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะทำเป็นไอ้นี่แบบเนี้ยคือเป็นทำเป็นแบบสี่ขอบเลยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็ขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวผมขอตัดไปอีกช่วงหนึ่งตอนที่ผมทำการวางรอบๆให้มันเหมือนกันหมดแล้วนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เทน้ำลงไปที่ตัวของบ่อพวกนี้แล้วก็ทำการต่อไอ้ตัวบล็อกพวกนี้ให้ครบเรียบร้อยเป็น4แฉกแล้วนั่นเองนะครับต่อไปที่ผมจะทำก็คือการเป็นการปูพื้นให้ไอ้ตัวของ monster เกิดนะครับซึ่งวิธีการปูพื้นก็ไม่ยากครับก็คือ เห็นตรงช่องโหว่นี่ไหมครับไอ้ตรงช่องนี้เนี่ยไอ้พวกตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นว่างๆครับผมจะทำการปูให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับมาเดี๋ยวผมขอทำการปูตรงนี้ให้เสร็จไปนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำให้มันครบแบบ4อันนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าทำให้มันมีช่องโหว่แบบให้ม็อบมันเกิดภายในไอตัวของไอ้นี่ด้วยนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนนะครับมาลำเล็มตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะยังไม่ข้ามนะครับก็จะได้แสดงให้เห็นนะครับว่าทำยังไงแบบยังไงให้ม็อบมันจะได้เกิดได้นะครับแล้วก็วิธีการป้องกันไม่ให้ม็อบมันเกิดข้างในทำยังไงนะครับมาแต่ตรงนี้ผมก็ต้องขอวิ่งอ้อมไปตรงนี้อีกทีหนึ่งก่อนรู้สึกว่ามันใกล้มืดที่ผมก็ควรจะรีบไปไอ้นี่ครับผมควรจะรีบไปนอนไม่งั้นม็อบเกิดนี่ผมตายได้เลยมีโอกาสสูงด้วยนะครับถ้า skeleton มันเกิดทีนี่โอ้โหผมบอกเลยนี่ผมจะยิ่งกลายเป็นแบบยิ่งกลายเป็นอนาคินสกายวอล์กเกอร์อีกอันนี้นี่แบบสกายวอล์กเกอร์เดินบนอากาศทีที่ตายกันเลยทีเดียวนะครับในตรงนี้เสร็จแล้วก็พอตรงนี้เนี่ยอันนี้มันจะเห็นนะครับว่ามันขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับทำการปูตรงนี้ไว้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นพื้นที่ในการวาง trapdoor นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยทำการวางไปอีกอันหนึ่งนี่วางแบบนี้ไปเลยครับนี่เดินแบบเดินตรงๆแบบนี้จะทำให้เร็วกว่านะครับถ้าทำแบบเมื่อกี้ไอ้แบบเมื่อกี้เนี่ยคือผมยังไม่มีพื้นฐานนะครับก็อันนี้ตอนนี้เนี่ยมันมีพื้นฐานเรียบร้อยแล้วผมก็จะได้แบบเดินแบบสบายๆไอ้ตรงนี้ผมก็ควรจะทำเป็น2ชั้นด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวรีบกระโดดลงไปไอ้นี่แล้วเนี่ยรีบกระโดดลงไปนอนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรตรงนี้ผมขอปูให้เสร็จไปก่อนนะครับนี่ตรงนี้2ชั้นนะครับนี่ โอเคประมาณนี้ก็ได้แล้วครับนี่แล้วก็ทำการปูตรงนี้ไปให้ครบๆไปนะครับนี่ตรงนี้อีกอันนึงอีกอันนึงแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหมืดแล้วผมเริ่มเสียวกระดูกสันหลังยังไงไม่รู้ว่าม็อบอย่าเพิ่งเกิดนะจ๊ะอย่าเพิ่งเกิดนะเดี๋ยวที่จริงผมปักทอไว้ก่อนดีกว่าเพื่อประกันภัยชีวิตและทรัพย์สินในส่วนของส่วนตัวนะครับโอเคมาพอตรงนี้เนี่ยพอทำการวางตรงนี้เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการวาง trapdoor อีกอันนึงนะครับรู้สึกว่าผมจะไม่ได้พก trapdoor ขึ้นมาซะด้วยโอ้โหครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็ขอทำการลงไปนอนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้กันต่อนะฮะ โอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการแสดงนะครับว่าวาง trapdoor แบบไหนนะครับก็คือเราต้องวางแบบนี้ครับนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมแนะนำว่าให้ยืนแบบนี้แล้วก็ต่อบล็อกแบบนี้มันจะทำให้เร็วกว่านะครับถ้าแทนที่จะมายืนแบบนี้เนี่ยมันจะเสียเวลาการเล็งเมาส์แบบนี้ได้บ้างนะครับก็คือวางไปทั้งหมด8อันแล้วก็ทำการปิดไปเลยครับอันนี้กดปิดไปเลยนี่ตรงนี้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 แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่แบบนี้เลย3 4 5 6 7 8นะครับนี่แบบนี้ปึ๊บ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 แล้วก็ปิดไปอีกทีนะครับนี่โอเคเรียบร้อยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำแบบนี้เนี่ยทั้งหมด4ฝั่งเลยนั่นเองนะครับผมก็เลยว่าตรงนี้มันนานแล้วผมก็จะขอทำการตัดข้ามไปตอนที่ผมทำ4ฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำกำแพงกั้นไม่ให้แบบยังไงไม่ให้แสงมันเข้าเพื่อที่จะได้ม็อบมันเกิดนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูตอนฉากที่ผมทำไอตัวของอันนี้ครบ4อันกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปูไอตัวของพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทั้ง4ฝั่งด้วยนะครับแล้วก็อาจจะงงว่าทำไมผมถึงต้องเปิดไอตัว trapdoor ไว้นะครับก็คืออันนี้เนี่ยผมแค่เอาแบบเอาไว้กระโดดข้ามฝั่งเฉยๆตอนที่จะทำเป็นกำแพงปิดกั้นไอพวกนี้ไว้นั่นเองนะครับคือเอาง่ายๆคือลดเปอร์เซ็นต์การที่จะตกลงไปไอตรงในน้ำนั่นเองนะครับเอาง่ายๆว่าแบบถ้ามัน3บล็อกแบบนี้ที่จริงมันก็กระโดดได้แหละแต่ผมแค่เสี่ยวผมก็เลยเปิดแบบนี้ให้มันกระโดดแบบง่ายๆหน่อยนั่นเองนะครับมาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการทำเป็นตัวของอะไรเขาเรียกไงดีเป็นกำแพงที่จะกั้นไม่ให้แสงมันเข้านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะไม่ค่อย skip เท่าไหร่นะครับรู้สึกอันนี้จะอาจจะไม่ skip เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำง่ายมากนะครับมาอันนี้เดี๋ยวผมขอทำการเริ่มเลยแล้วกันนะครับโดยการที่คุณจะต้องปูทับตรงนี้ไปก่อนครับ1 2 3ตรงนี้ไปนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้1 1 2แล้วก็ตรงนี้3นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1 2 3แล้วก็อีกตรงหนึ่งตรงที่ตรงนี้อีกที1 1 2 3อุ้ย โอ้เดี๋ยวจะเย็นไม่ใช่3นี้โอเค3ตรงนี้นะแล้วก็ทำการปูขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่จริงผมควรจะกด2ครั้งตั้งแต่แรกแล้วนะครับนี่ตรงนี้ทำแบบเดิมเลยโอเคแล้วก็ตรงนู้นแล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนู้นนะครับตรงนู้นเลยตรงนี้โอเคพอตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้ทำการปูขึ้นมาเป็นชั้นที่3นะครับแล้วก็ทำการเริ่มละเลงปิดครอบไอ้ตรงนี้ไปเลยครับครอบแต่ก็เดี๋ยวแต่ไม่ใช่ครอบตรงนี้นะครอบตรงนี้ไม่ถูกนะโอเค ทำการครอบไอ้ตรงนี้ให้เสร็จไปนะครับแล้วตรงนี้ทำเป็นแบบเป็นปลายก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากเก็บไปสวยๆก็แล้วแต่นะครับแต่อันนี้ผมขอไม่เก็บแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการสร้างนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้ผมก็ทำการเดิน scratch แบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ทำการปูตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยที่ผมทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำการประหยัดไอ้ตัวบริเวณนี้ครับคือผมจะได้ไม่ต้องใช้หินเพิ่มที่จะนำมาทำแบบยังไงให้มันขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับก็คือจะได้มันเป็นแบบทรงแบบนี้ไปเลยนะมันจะประหยัดหินพอสมควรเลยนะเพราะว่าทรัพยากรหินของเราเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดพอสมควรแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็คือที่ผมหยิบมาจากแบบ chest ตั้งแต่แรกนะครับอันนี้คือหยิบมาแล้วก็ใช้จนหมด chest แล้วนะครับก็คืออันนี้เนี่ยเป็นจาก chest ก็คือ chest อันเดิมเนี่ยคือเหลือแบบเหลือนิดเดียวแล้วนะครับเหลือไม่กี่ stack แล้วนะครับผมก็เลยบอกไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่าแต่ผมว่าเพียงพอนะแค่กำแพงไม่น่าจะใช้หมดนะครับมาเดี๋ยวทำการปูตรงนี้ให้เสร็จไปนะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ขอบตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งกำแพงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นแบบ3ชั้นนะเพราะว่าไอ้ม็อบเนี่ยมันแบบถ้าเป็น2ชั้นเนี่ยบางแบบยังไง Enderman แบบนี้มันอาจจะเกิดไม่ได้แบบนี้นะครับซึ่งที่จริง Enderman มันก็แบบตกน้ำมันก็จะ warp teleport ไปแล้วนะครับแต่จุดประสงค์หลักของผมก็คืออยากให้ม็อบธรรมดามันเกิดแบบทุกรูปแบบนะครับแบบเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยให้มันเกิดแบบทุกแบบไปเลยครับต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการทำเสาหลักแบบนี้ไว้ก่อนนะครับเป็นเสาแบบเตือนภัยว่าตรงนี้มันถึงเขตแล้วนะเดี๋ยวที่จริงผมต้องทำสูงระดับ3บล็อกนะครับเพราะว่าผมจะทำแค่จะเดินแค่ไอ้2บล็อกสูงความสูงนะครับนี่ทำ3บล็อกไว้ไอ้อันนู้นเดี๋ยวผมค่อยไปแก้อีกทีนึงแล้วกันนะครับตอนระหว่างที่ผมกำลังเดินไปไอ้นี่เลย2 3โอเคครับตรงนี้เนี่ยผมทำการวางแค่2ครั้งพอครับนี่1แล้วก็2แบบนี้ครับแล้วก็เดินไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะทำให้แบบประหยัดเวลาพอสมควรเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเสียวว่าแบบถ้าสมมติเดินแบบเดินพลาดไปนิดเดียวที่ผมก็ตกเลยนะเนี่ยอันเนี้ยนะครับอันนี้คือตกไปแล้วตกไปไม่พอครับตกไปนี่ตายกันเลยทีเดียวนะครับมาอันนี้ผมต้องทำการแบบเงยชะเงยหน้าดูบ้างแบบนี้ครับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้โอเคตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกระโดดไปตรงนี้2ครั้งนะครับแล้วก็ทำการกดไอเนี่ยผมแนะนำนะครับวิธีการจับเมาส์เนี่ยผมแนะนำให้เอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยเป็นแบบยังไงเป็นวางเรียงไว้ที่ตัวเมาส์ขวาเลยนะครับเวลาจะกดก็กดแบบ2ครั้งแบบซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลยก็ได้หรือว่าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วแต่คนถนัดนะครับอันนี้แต่ว่าผมถนัดแบบซ้ายขวามากกว่านะครับนี่เห็นไหมอันนี้ผมกดรัวๆนะครับอ่ะกดรัวๆแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะแบบค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับเร็วอย่างกับคำพูดของผมเลยนะ <laughs> นะครับแต่รู้สึกว่าคำพูดของผมนี่เร็วกว่านะง้อขอรอแป๊บนึงทุยไม่เกี่ยวเลยมาแล้วก็ตรงนี้ขอทำเลงละเลงเลงอะไรเลงไปตรงนี้ครับเนี่ยมาเดี๋ยวผมทำการเดินเดินเดินกดรัวๆไปแล้วกันนะครับแต่ว่ามันจะรัวมากไม่ได้นะครับถ้าแบบอยากให้เร็วที่สุดจริงๆนะผมแนะนำว่าให้ใช้ macro ในการวางนะครับแต่ว่าเมาส์แบบบ้านๆปกติมันจะทำไม่ได้นะครับต้องเป็นพวกแบบ gaming mouse ซะมากกว่านะครับหรือว่าอาจจะต้องไปโหลดโปรแกรม macro แบบนี้มาใช้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็ถึงแม้ตอนนี้ผมจะใช้ gaming mouse แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบใช้ macro เท่าไหร่เพราะว่าประโยชน์มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่การใช้ macro นะครับโอเคมาตอนนี้ผมใกล้ปูเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าก็อันสุดท้ายสุดเนี่ยคือเรื่องของกำแพงแบบปิดเพดานไปนั่นเองนะครับดีตรงนี้ผมขอทำการอุดตรงนี้ให้เสร็จไปเรียบร้อยครับโอเคพออุดตรงนี้เสร็จแล้วครับ ให้ทำการลงไปก่อนครับนี่ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการทุบท้อตรงนู้นด้วยนะครับอันนี้ผมปักทอไว้ก่อนแบบตอนนั้นประกันใจไว้นะครับนี่แล้วก็ปิดตรงนี้ไปครับปิดตรงนู้นแล้วก็กระโดดข้ามไปปิดตรงนู้นแล้วก็อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายปิดตรงนู้นนะครับแล้วก็ทำการปูขึ้น2ชั้นครับ2ชั้นแล้วก็กระโดดมาตรงนี้แล้วก็เราจะไม่ทำการเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้คือไอ้ตรงวงข้างในเนี่ยผมจะไม่เข้าไปแล้วนะครับอันนี้ผมจะปล่อยมันเป็นแบบนี้เลยนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือทำการปูกำแพงเอ้ยไม่ปูเพดานนี่ไม่ใช่กำแพงแล้วอันนี้คือเพดานแล้วนะครับนี่ตรงนี้ก็คือปูครอบอันนี้ไปเลยแล้วพอพื้นที่มันมืดเนี่ยม็อบก็จะเริ่มเกิดแล้วก็พอม็อบมันเกิดเนี่ยมันก็จะทำการตกลงไปตุบตรงนู้นนะฮะแต่ที่จริงผมควรจะ ไปทุบไอ้นี่ก่อนด้วยนะครับไอ้ทุบไอ้ตัวบันไดอ่ะ ผมว่าผมทุบบันไดก่อนดีกว่าเนี่ยตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวถ้าทุบบันไดผมก็ขึ้นมาไม่ได้ดิไม่เป็นไรครับงั้นเพราะผมใช้วิธีเดี๋ยวค่อยขึ้นมาทำใหม่แบบตอนว่างๆแล้วกันนะครับมาอันนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้บันไดมาอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะครับที่จริงไม่ควรจะมีบันไดอยู่นะครับโอเคมาตรงนี้เดี๋ยวผมทำการปูให้มันเป็นแบบขอบเข้าไปก่อนนะเพื่อที่จะได้ทำการแบบยังไงมันจะได้แบบไล่เรียงไปสบายๆง่ายๆหน่อยนะครับเวลาผมคิดผมจะคิดว่าอะไรที่มันทำให้มันง่ายที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ประหยัดพอสมควรนะครับเท่าที่จำเป็นอย่างเดียวก็พอนะครับอันนี้จะคิดแบบประหยัดประหยัดไปแล้วก็ตรงนู้นอีกอันนึงที่จริงไม่ต้องก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเอาดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผมว่าผมปูไว้แบบนี้แล้วก็ทำการขุดตรงนี้อีกทีหนึ่งโอเคมาแล้วก็ตรงนี้ตอนนี้เราเหลือทรัพย์สินไม่เยอะมากแล้วนะครับที่จริงจะใช้เป็น slab ไม่ดีดีกว่าเพราะว่าไม่แน่ใจว่า slab มันแสงมันจะผ่านได้หรือเปล่างั้นผมใช้เป็นไอตัวของ cobblestone เนี่ยครับประกันใจดีสุดละโอเคครับมาแล้วก็ทำการปูแบบเนี้ยปูไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มไอ้นี่เลยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเป็นไอ้นี่กันนะเป็น speed build นะครับก็คือกอนะครับก็คือจะได้เห็นภาพแบบชัดๆเลยนะเพราะว่าอันนี้มันทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวผมขอทำการเร่งคลิปสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอปูเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะทำการจะทำเป็นให้เป็นเวลาแบบปกติให้นั่นเองนะฮะ โอ้ my god ปรากฏว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ ขาดไปประมาณโหวหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมต้องขอไปหาหินมาเพิ่มเติมแล้วก็มาปิดหลังคาตรงนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอผมเนี่ยเดี๋ยวฉากต่อไปเนี่ยผมจะทำการให้มันกลายเป็นแบบฉากที่ผมทำเสร็จแล้วเลยดีกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปขุดหินเพิ่มมาก่อนนิดนึงนะครับ คือผมไม่อยากให้มันเป็นบล็อกอื่นนะครับเผื่อแบบขึ้นมาด้านบนเผื่อจะมาชมวิวอะไรแบบนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราขอทำการย้ายไปฉากตอนที่ผมทำการปูตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ทำการปูเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีทรัพย์สินเพียงเท่านี้แล้วนะฮะ ซึ่งผมก็พูดได้เลยครับว่ารอบนี้นี่หมดแทบจะหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่อง cobblestone เนี่ยผมสะสมมาตั้งหลาย part แล้วนะครับ แล้วก็ใน part นี้เนี่ยผมก็ใช้มันแทบหมดที่จริงก็หมดแล้วก็เอามาเติมเพิ่มคือไปขุดมาเพิ่มนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวนะครับ มาตอนนี้เราก็ทำการกระโดดลงไปนะครับ นี่ตูมนะครับแล้วก็ทำการปักทอสให้แบบยังไงให้ม็อบมันไม่เกิดแถวนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยไอ้เรื่องบันไดเนี่ยเดี๋ยวผม ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาขุดออกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอทิ้งบันไดให้แบบนี้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าการขุดออกเนี่ยมันจะเสี่ยงเสี่ยงนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว แล้วก็ทำการขุดไอ้ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็เราจะมาปักทอสไอ้ทอตรงนี้ไปนะครับ นี่ตรงนี้โอเค นี่ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวของไอ้ตัวของ spawner นะครับ ต่อไปก็คือเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมเพิ่งนึกได้เดี๋ยวตรงนี้มันไม่ควรจะมีน้ำไม่งั้นม็อบเดี๋ยวม็อบมันไม่ตาย โอเคเดี๋ยวน้ำไปไกลๆเลย เป็นโรคผมรู้สึกว่าผมเป็นโรคกลัวน้ำพอสมควรเลยตอนนี้โอเค แล้วก็ทำการขุดตรงนี้ออกไปครับขุดไปให้หมดเลยโอเคแล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวพอม็อบมันเกิดแล้วมันก็จะทำการตกลงมานะครับ แต่ที่จริงเดี๋ยวผมว่าขุดบันไดไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าลองเสี่ยงหน่อยชีวิตต้องมีความเสี่ยงซะบ้างครับมาเสี่ยงสิ่งนี้นิดหน่อยครับผมบอกว่าม็อบมันจะไม่เกิดตอนนี้นะ ถ้าเกิดเดี๋ยวก็รู้เองครับว่าเสียเลือดเดี๋ยวก่อนนะ ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเสมอสำหรับผมนะครับอย่างแรกเลย ไปตักน้ำมาอย่างแรกครับ ตักน้ำแล้วก็เทไว้ก่อนนะเผื่อว่าตกจริงๆเนี่ยเราจะได้แบบมีโอกาสที่จะได้รอดสูงๆหน่อยนะครับมา แล้วก็ทำการเทไว้ตรงนี้ครับเทไว้สักประมาณศูนย์กลางเนี่ยแบบ จะได้ปลอดภัยหน่อยนี่ตรงนี้อันนึง นะครับ นี่โอเค ประมาณนี้น่าจะเพียงพอปะผมว่าไม่พออ่ะผมว่ามันต้องการอีกนิดนึงนะผมไม่น่าผมว่าผมไม่น่าอดน้ำไปเมื่อกี้เลยนะผมน่าจะเหลือน้ำไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าม็อบมันเกิดตกลงมาเนี่ยผมทำอย่างเดียวครับ ก็คือโกยวิ่งหนีครับ <laughs> ตอนนี้นี่ถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆแนะนำว่าให้วิ่งหนีดีกว่านะครับ มาแล้วก็ทำการละเลงน้ำที่จริงผมทำเป็นแบบ infinite ไว้ก่อนดีกว่าไหมเนี่ย ไม่ดีกว่าครับมาผมเผื่อไว้ก่อนแล้วกันผมเอาถังนึงให้มันเหลือน้ำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเสียวอ่ะมันเสียวจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเสียวที่ว่าม็อบมันจะเกิดแล้วมันจะเก็บผมทันทีอะดิ เดี๋ยวขุดแบบระยะไกลเลยครับ ขุดตรงนี้ก่อนครับระยะนี้โอเคระยะนี้แล้วก็ค่อยๆถอนค่อยๆถอนทีละระยะครับเฮ้ยเนี่ยเสียงสเกลมันมาแล้วเสียงสเกลมันมาแล้วเดี๋ยวรีบเลยครับ เอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวตกไปตายไหมตกไปตายไหมตกไปตายไหมเดี๋ยวก่อนนะแบบนั้นผมว่าไม่ตายเฮ้ยตายนี่หว่า โอเคมารีบผมรีบทุบทิ้งเลยครับมาชีวิตมีการเสี่ยงครับมีความเสี่ยงครับนี่แล้วก็รีบทุบลงมาครับนี่โอ้เมื่อกี้สเกลมันเดินมาแล้วนั่นนะโอ้ยเมื่อกี้หัวใจผมแทบหยุดเลยแบบถ้ามันเป็นแบบเป็นซอมบี้แบบนี้ผมค่อยว่าไปหน่อยนะนี่สเกลถ้ามันยิงโดนผมก็แทบจะจบชีวิตได้เลยนะเดี๋ยวตรงนี้โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องรีบทำการอุดน้ำไปให้ได้นะครับนี่แล้วก็ทำการขุดลงมาให้ได้เรียบร้อยครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็สุดท้ายน่าจะสุดท้ายแล้วโอเคครับมารีบอุดเลยครับตรงนี้โอ้ยเป็นโรคกลัวน้ำ โอเคแล้วก็ตรงไหนอีกตรงไหนอีกมันมีตรงนี้อีกอันหนึ่งปะไอ้ตรงเดี๋ยวเสียงน้ำมันอยู่ไหน อ๋อโอเคหายแล้วโอ้ยค่อยชั่วหน่อยผมรู้สึกว่าผม panic มากเลยนะเมื่อกี้ที่มันมีสเกลตกลงมา โอเคแล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมต้องรอให้ตัวของม็อบเนี่ยมันเกิดมาเรื่อยๆแล้วมันจะทำการตกลงมานะครับเอ้ยเดี๋ยวแล้ว มี cobblestone อยู่ในหีบนี้เหลืออยู่ด้วยเดี๋ยว แป๊บนึงผมเก็บ cobblestone กลับไปก่อนเดี๋ยวผมตอนนี้ผมเป็นโรคขาดแคลน cobblestone แล้วครับ <laughs> หลังจากที่ใช้ cobblestone ไปเยอะผมนี่ขาดแคลน cobblestone กันเลยทีเดียวนะครับโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลของมันกันดีกว่าครับว่าตอนเช้ามันจะเป็นยังไงบ้างนะแต่ตอนนี้ผมขอทำการวิ่งกลับไปแล้วก็เก็บของแล้วก็ทำการนอนแล้วก็ตื่นมาเพื่อที่จะได้แบบรอบๆข้างมันจะได้ไม่มีม็อบเกิดด้วยนะครับตอนนี้คือผมเสียวม็อบเรื่องม็อบมากเลยเนี่ยปักทอไว้นิดนึงแล้วกันครับผมกลัวม็อบเกิดมาก โอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างไอตัวเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในความสูงที่30นะครับก็คือ y เนี่ยมันขึ้นสูงไปประมาณ30บล็อกนับตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยประสบปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่คาดฝันมาก่อนนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยไอตอนก่อนหน้านี้ที่ผมเคยไอไต่บันไดเมื่อกี้ครับไอตอนเมื่อกี้เลยที่ผมไต่บันไดแล้วสเกลมันเกิดนะครับคือตอนนั้นม็อบมันยังเกิดนะครับแต่ว่าพอมาเช้าตอนนี้ผมก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วม็อบก็ยังไม่เกิดเลยนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าแบบยังเอาชัวร์ๆผมไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะมีเรื่องของความสูงมาเกี่ยวหรือเปล่านะครับผมอาจจะต้องหาเวลาว่างที่จะย้ายไอตัวอันนั้นทั้งอันเนี่ยครับลงมาอยู่ประมาณ y ประมาณแบบลงมาประมาณ24แบบให้เหลือ24บล็อกแบบนี้นะครับเพราะแบบอาจจะเกี่ยวกับไอ้พวกเรื่องของความสูงด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าลักษณะของตัว ID เนี่ยก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวส่วนของตัว spawner นะครับไปถึงแบบตัวของเครื่องของ Creeper Tower ของผมที่คิดค้นขึ้นมานะครับก็จะเป็น logic อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ารู้สึก 30 รู้สึกไฮ30เนี่ยม็อบไม่เกิดแทบไม่เกิดได้แทบจะเที่ยวเรียกแบบขั้นเรียกว่าไม่เกิดเลยดีกว่านะครับแบบแทบจะไม่เกิดเลยคือตอนนั้นอย่างสเกลตอนนั้นมันเกิดผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับผมอาจจะต้องลองคิดดูก่อนนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ มาสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ผมฝากคำถามนิดนึงนะครับว่าม็อบไอพวกม็อบเนี่ยสามารถเกิดได้แบบสูงแบบจำนวนความสูงเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่างอันนี้เนี่ยถ้าอย่างตอนนี้เนี่ย F3 นะผมอยู่ที่ Y ประมาณ 72 ใช่ไหมอยู่ประมาณ 72 เนี่ยถ้าขึ้นไปประมาณ 8292 102 ก็อยู่ที่ประมาณ Y 102 แล้วนะครับก็แบบอารมณ์ประมาณว่ามันก็สูงมากครับผมก็ไม่แน่ใจว่าม็อบมันจะสามารถเกิดในความสูงระดับนู้นได้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็ขอความคิดเห็นกันหน่อยตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยที่จะว่างทำไอตัวของคลิปนะครับก็ Let's Play ผมก็จะหยุดไปก่อนเลยนะครับก็จะค้างแช่ไว้ที่ part ของ 14 ไปค้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกทีหนึ่งเนี่ยก็อาจจะแบบหลังจากเดือนนี้ไปเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ติดสอบแล้วก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะครับมาก็สำหรับ part นี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับสวัสดีครับ